กลุ่มแก๊งฉ้อโกงตาชั่งน้ำหนักยางพาราในอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะด้วยการสวมเสื้อดัดแปลงทำให้ผู้ประกอบการรับซื้อเสียหายนับล้านบาทค่ะ เจ้าหน้าที่นำตัวนายพงษ์พิเชษฐ์ดอกไม้ทองและนายสราวุธแก้วสอนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านสุธรรมการยางตำบลกรูดอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะหลังร่วมกันฉ้อโกงตาชั่งในร้านรับซื้อยางพารา โดยผู้ต้องหาทั้งสองคนสารภาพว่ารับจ้างจากเจ้าของร้านรับซื้อยางรายย่อยแห่งหนึ่งให้บรรทุกยางมาส่งที่ร้านดังกล่าววิธีการฉ้อโกงก็คือสวมเสื้อดัดแปลงที่ใส่แผ่นเหล็กน้ำหนักกว่า สามสิบห้า กิโลกรัมนั่งมาบนรถยนต์บรรทุกยางเพื่อถ่วงน้ำหนักของตัวรถซึ่งจะถูกนำไปหักลบกับน้ำหนักของตัวยางพาราทำให้ยางพารามีน้ำหนักมากกว่าความเป็นจริงค่ะ จากการตรวจสอบภายในตัวของผู้ต้องหาสองคนนะคะก็พบว่ามีแผ่นเหล็กติดตัวคนละหกแท่งน้ำหนักประมาณเจ็ดสิบกิโลกรัมมีผลทำให้น้ำหนักของยางพาราเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบกิโลกรัมต่อเที่ยวโดยแต่ละวันนะคะจะโกงน้ำหนักยางพาราเป็นเงินได้กว่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ นายสุธรรมเผือกเดชเจ้าของร้านสุธรรมการยางผู้เสียหายบอกว่าทำการค้าขาดทุนไปแล้วนับล้านบาทนะคะแต่ไม่พบสาเหตุจนกระทั่งเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายชั่งน้ำหนักทำการชั่งรถกระบะบรรทุกยางพาราที่มีนายพงษ์พิเชษเป็นคนขับแต่เนื่องจากคอมพิวเตอร์ตาชั่งขัดข้องนะคะจึงต้องใช้เวลาชั่งนานและสังเกตเห็นว่านายพงษ์พิเชษนั้นมีอาการกระสับกระส่ายและมีลักษณะเหมือนคนแบกของหนักจึงเข้าตรวจสอบและก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่นั้นจับกลุ่มค่ะ